สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวโฟมล้างหน้า 1 2 3 4 5 6 6 ตัว ที่เราใช้และเคยใช้ ให้ดู บางอันก็คือไม่ได้ใช้แล้วเนาะ แต่ว่าก็เป็นหลอดเก่า ตัวแรกจะเป็น Softimo Softimo อันนี้เป็นในเครือของ Kose ตัวเนี้ย หลอดละประมาณ 200 ต้นๆ หรือ 100 ปลายๆเนี่ยแหละ ก็ซื้อตามแบบ วัตสันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าซื้อที่ญี่ปุ่นตอนนั้นซื้อญี่ปุ่นก็คือจะถูกแบบ 150 บาทอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยใช้นานมากหลอดใหญ่มาก 190 กรัม เยอะมาก คือล้างสะอาดนะ ล้างดี แต่ว่า มันไม่เอียด แต่ว่ามันถ้าเป็นคนหน้าแห้งอาจจะไม่ชอบ เพราะว่า feel มันอะ มันแห้ง มันอาจจะแห้งไป แต่ไม่เอียดนะ ไม่เอียด แต่ว่ามันจะรู้สึกหน้ามันแห้ง มันไม่ค่อยฉ่ำ ตัวถัดมาจะเป็นการนิเย่ ตัวนี้เป็นชาเขียว 100 ml มันจะชอบจัดโปรแบบ ลดราคาตามแบบ โลตัสอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่หมดนะ คือถามว่าใช้ดีไหม ก็คือถ้าไม่มีอะไรใช้ ก็ใช้ได้ โอเค feel จะเหมือนกับ Softymo หลังล้าง คือไม่ได้เอียด แต่ว่าก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันฉ่ำๆ ก็คือล้างสะอาดประมาณหนึ่ง รู้สึกโอเค โอเค ใช้ได้อยู่ นะคะ ไม่แรง ตัวถัดมา จะเป็นตัวนี้ ชู อันนี้จะเป็นโฟม ปั๊มออกมาจะเป็นโฟม ตัวนี้จะค่อนข้าง คือล้างสะอาด feel คือล้างเสร็จแล้วรู้สึกเลยว่าสะอาดกว่า2ตัวต้น 2ตัวแรกเมื่อกี้ แต่ว่ามันจะมีความแห้ง ความรู้สึกเราคือมันไม่เอียดอะ แต่มันก็ แห้งๆประมาณนึง คือรู้สึกว่าแบบ ถ้าคนหน้าแห้งอาจจะไม่ค่อยปลื้ม แต่ถ้าคนชอบแบบความแห้งๆเอียดๆ คนหน้ามันอะ น่าจะชอบตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้จะ เดี๋ยวนะ หา ml ไม่เจอ ไม่รู้เท่าไหร่ ml อะ แต่ว่าอันนี้แถมมาตอนที่ซื้อออยกับรองพื้นของชู ตัวถัดมาจะเป็นพรีมโนบุ พรีมอันนี้เราใช้มาหลายหลอดละ แต่ว่าตอนนี้หยุดใช้อยู่เพราะว่าใช้ตัวอื่นเกาะอยู่ พรีมเนี่ยล้างสะอาดมาก แล้วก็ ไม่เอียด แล้วก็หน้าไม่แห้ง ล้างเสร็จหน้าไม่แห้ง แต่ก็คือถ้าคนชอบความฉ่ำๆก็อาจจะยังไม่ชอบตัวนี้นะ แต่เราอะชอบมากตัวนี้ กลิ่นก็ดี กลิ่นก็จะหอมแบบ ไม่ได้หอมน้ำหอมอะหอมแบบบอกไม่ถูกอะแต่เราชอบมาก ตัวนี้ยังใช้อยู่นะ อันนี้ยังไม่ได้แกะอ่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Origin Checks and Balance ตัวนี้กี่ ml 150 ml ตัวนี้ 100 ml นะ ตัวนี้ 150 ml ตัวนี้ก็ดี แต่ว่าพอเราใช้ตัวนี้แล้วอะ อันเนี้ย จะรู้สึกล้างแบบ ความรู้สึกหลังล้างคือสะอาดน้อยกว่าพรีมโนบุ ถามว่าสะอาดไหมสะอาด เมื่อก่อนเราชอบมากเลยนะ คือ Check and Balance เนี่ย แต่พอใช้ไปแล้วรู้สึกว่าแบบมันมีตัวที่ดีกว่านั้น แล้วอันเนี้ยมันแพง มัน1,000กว่าบาทอะแต่อันเนี้ยได้มาแบบตอนโปรก็คือซื้อเครื่องคือซื้อสกินแคร์แล้วมันแถม แล้วสุดท้ายคืออันนี้ Neutrogena ที่มี BHA 0.5 อันเนี้ยคือแบบ มีความล้างเสร็จจะมีความลื่นๆติดหน้าอยู่ ใช้ดี เราใช้มาประมาณ 3-4 วันแล้วโอเคอยู่ แต่ยังตอนแรกยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เพราะว่าพรีมมันจะอีก feel หนึ่ง อันนี้มันจะเป็น feel แบบมีความลื่นๆอยู่ แต่โอเค